นี่คือความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ ที่ถูกพายุลูกเห็บพัดถล่มในช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี ซึ่งความเสียหายจะมากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของพายุ และขนาดของลูกเห็บที่ตกกระหน่ำลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งถือเป็นภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเกิดจากความแปรปรวนของสภาพอากาศแต่จากความร่วมมือในการศึกษาวิจัยของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ร่วมกับกองทัพอากาศ ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมา จนนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ ที่สามารถยับยั้งและลดความรุนแรงของพายุลูกเห็บที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กองทัพอากาศสนับสนุนเครื่องบินอัลฟาเจ็ตให้สองเครื่องนะฮะรวมทั้งผลิตพลุสารซิลเวอร์ไอโอไดด์นะครับที่มีความสามารถในการ ยับยั้งลูกเห็บได้เนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาปฏิบัติการ ทดลองมาสามปีนะครับร่วมกันก็มี มีผล งานวิจัยที่สามารถนะครับ บ่งชี้ได้นะครับว่าการที่เราเข้าไปยิงพลุเข้าไปในยอดเมฆที่กำลังจะพัฒนาไปเป็นลูกเห็บเนี่ยนะครับจะทำให้ก้อนเมฆก้อนนั้นเนี่ย ตกลงมาเป็นฝนก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นลูกเห็บ
การตรวจจับหาการก่อตัวของกลุ่มเมฆคิวมูลัส ที่จะพัฒนาไปเป็นพายุลูกเห็บนั้น จะใช้เรดาร์ฝนหลวง ซึ่งติดตั้งอยู่สถานีในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสามารถตรวจจับการก่อตัวของกลุ่มเมฆได้ล่วงหน้าถึง สาม ชั่วโมง จากนั้นจะส่งข้อมูลมายังสถานีภาคพื้นดิน ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ทีมนักบินเครื่องบินอัลฟาเจ็ตของกองทัพอากาศ ที่มาประจำการอยู่ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ สามารถขึ้นบินปฏิบัติการได้ทันที ภายในเวลา สามสิบ นาทีหลังรับทราบข้อมูล หลักการทำงานของปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อสลายพายุลูกเห็บก็คือ เครื่องบินอัลฟาเจ็ตจะบินไต่ระดับเข้าหากลุ่มเมฆคิวมูลัสที่ก่อตัว จากนั้นยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์เข้าสู่ยอดเมฆคิวมูลัสที่ระดับความสูงประมาณ สองหมื่น ฟุต เพื่อให้เม็ดน้ำเย็นแตกตัวเล็กลง กลั่นตัวเป็นฝนตกลงมาแทนที่จะเป็นก้อนน้ำแข็งหรือลูกเห็บขนาดใหญ่ ตกลงมาสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชน หรืออย่างน้อยก็ช่วยลดความรุนแรงของพายุลูกเห็บที่เกิดขึ้น จากปฏิบัติการจริงเมื่อปีที่ผ่านมาของปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สามารถทำลายกลุ่มเมฆที่จะก่อตัวเป็นพายุลูกเห็บได้ทุกครั้ง และในปีนี้หากปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตร และกองทัพอากาศ จะจัดทำรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยต่อไป ทีมข่าวศูนย์ข่าวททบห้าจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน